กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการ Vintage Hit Song ครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเกาะภูเขาไฟเทล่าความเจริญรุ่งเรืองในยุคสำริด
ครับ
และเส้นทางการค้าแถบทะเลอีเจียน
อืม
เทล่าครับเป็นเกาะภูเขาไฟในหมู่เกาะ ไซคาดิส เป็นที่รู้จักกันในนามเกาะซานโตริโอขออภัย
ซันโตรินี
ซานโตรินี
ครับ
ตั้งอยู่ในทะเลอีเจียน นะเส้นทางผ่าน ที่กรีกยกทัพเรือข้ามไปตีกรุงทรอย นะ
อืม
มีความกว้างเนี่ยประมาณ16กิโลเมตร แล้วก็อยู่เหนือจากระดับน้ำทะเล567เมตร นอกจากมีทิวทัศน์ที่งดงามและก็ผืนดินอันอุดมสมบูรณ์แล้วนะฮะเกาะนี้เนี่ยยังมีภูเขาไฟที่สูงถึง 1,600 เมตร อยู่ตรงกลางใจของเกาะอีกด้วย
ครับ
ชาวโฟนิเซียน เริ่มอพยพเข้ามาหลังปักหลักที่เกาะแห่งนี้เมื่อประมาณ 3,600 ปีก่อนคริสตกาล หลังจากนั้นครับ ชาว ลาโคเนียน ก็เข้ามาปกครองเกาะนี้กระทั่งถึง 3,000 ปีก่อนคริสตกาล กษัตริย์ไมนอสผู้ปกครองเกาะครีต ก็ได้แผ่ขยายอิทธิพลทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมจากอารยธรรม มิโนอัน
อืม
มายังเทล่า ถ้าว่าอารยธรรมอันเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดก็ต้องพบกับหายนะนะครับเพื่อถูกภูเขาไฟในเกาะระเบิดขึ้นในฤดูร้อนช่วง 1,650 ปีก่อนคริสตกาล
ครับ
นะแต่ไอ้ตรงนี้เนี่ยนักประวัติศาสตร์เขาก็ยัง มีข้อถกเถียงกันอยู่นะเรื่องเวลาที่มันอาจจะไม่ใช่ 1,650 ปีก่อนคริสตกาลเป๊ะๆแต่ประมาณนั้น
อาจจะไม่ได้เป๊ะๆนะฮะอืมครับ
พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ